ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาทำคลิปเป็นคลิป Random Reading นะคะ หัวข้อที่ว่าเขาจะทำยังไงกับเราต่อไป เขาจะเอายังไงต่อเอ่อระหว่างเรานะคะ เรื่องราวในอนาคตของเรากับเขาจะเป็นยังไงนะคะ การอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading หรือที่เรียกว่าการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เรื่องราวสลับกันบ้างนะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินใจเป็นดวงของตัวเองสำหรับใครที่อยากดูส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เนาะ จะมีทั้งแบบพิมพ์ถามตอบแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ what is it พิมพ์ถามตอบอัดคลิปวิดีโอ แล้วก็แบบอะไรนะ แบบโทรคุยนะคะ ปรึกษานะ ใครที่อยากดูส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวบาร์บี้มาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่าเขาเอ่ออยากจะทำยังไงต่อไปกับเรานะคะ ใครที่อยากเรียนคอร์สนะ ตอนนี้บาร์บี้เปิดคลาสอยู่นะคะ สอนไพ่ยิปซีก็สอนปกตินะ ถ้าใครอยากมีอาชีพนะคะ สร้างรายได้อยู่บ้านแบบสวยๆอะไรเงี้ย คลาสที่บาร์บี้เปิดนะคะ ก็คือตอนนี้กำลังจะใกล้ปิดราคาพิเศษแล้ว ก็คือคลาส ยี่สิบเอ็ด วัน move เอ่อ อะไรนะ ยี่สิบเอ็ด วันลืมแฟนเก่าเนาะ คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้จิตตกนะคะ เป็นซึมเศร้าอะไรแบบเนี้ย สามารถที่จะมาได้นะ ปิดกลางเดือนนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบาร์บี้จะเริ่มสอนแล้ว ส่วนคลาสอีกคลาสหนึ่ง Romantic Angel นะคะ ไพ่นางฟ้าที่บาร์บี้ใช้ตลอดเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ใครที่สนใจก็มาสมัครเลยนะ มาสมัครด่วนนะคะ ส่วนคลาสใหม่นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ เปิด Pre-order Early Bird นะคะ ถ้าราคาพิเศษก็ต้องลงก่อนเนาะ ลงสมัครก่อน ถ้าเต็มแล้วก็จะปิดรับเป็นราคาปกติเนาะ ก็จะมีคอร์ส How to ทำให้คนตกหลุมรักนะคะ ก็เป็นการใช้จิตวิทยานะ ของแรปพอนะคะ ก็คือใช้ในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะ หรือถ้าเราไปตกหลุมรักใครแล้วเราอยากให้เขาประทับใจ พูดคุยยังไง ทำตัวยังไงให้เขาแบบชอบเราอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะลงสมัครได้เนาะ หรือถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็สามารถที่จะใช้คอร์สเนี้ยเพื่อทำให้แฟนของเราเนี่ยรู้สึกแบบรักเรามากขึ้น เติมความหวานให้กับแฟนของเรามากขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็อีกคลาสหนึ่งเป็นคลาสไพ่พระพิฆเนศนะคะ ก็คือคลาสไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานี่เองนะ ใช้ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ การประสบความสำเร็จความรักก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าใครอยากลงเรียนก็ลงเรียนได้เลยนะ โอ้โห ไพ่ขึ้นแบบหนักมาก ถามว่าเขาจะเอายังไงต่อ พี่ไม่แน่ใจเลยว่า Random Reading คลิปเนี้ยมันจะเป็นของคุณหรือเปล่านะ แต่ว่าค่อนข้างโหดอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึง อย่าลืมนะคะ น้ำพริกหนังไก่ของเราอร่อยมากนี่ ใครที่สนใจอุ้ย หกหมดเลย อืมแซ่บมากอยากกิน add ไลน์มาเลยนะ มาเริ่มเลย เขาจะเอายังไงต่อ ตอนเนี้ยเขาอยู่ในช่วง เหมือน ไม่แน่ใจว่าจะเอายังไง กับคุณดี เพราะว่า เขารู้สึกว่า เขาตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ บาร์บี้รู้สึกว่ามันมีเหตุการณ์ การจบกันนะคะจบกันไม่สวย คือเลิกลากันไปอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ ตัวเขาเองอะ เหมือนแบบ เจ็บอะ คือ มันตอนเนี้ย ถ้าพลังงานของคุณตรงนะคะ บี้มองว่าคุณและเขาอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วหรือคุยกันแบบน้อยมาก เมื่อก่อนอาจจะมีแบบ คุยกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้คือแบบ เหมือนเหมือนแทบไม่ได้คุยกันแล้วนะคะให้สิบดาบขึ้นมาสองใบ คือเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อขอกินลูกอมนะบี้เจ็บคอมากเลย คือแปดเม็ดหมดเลยคือบี้กินหมดเลยอะวันเนี้ย คือแบบ เป็นเหตุการณ์ที่แบบ บี้ว่าเหมือนการสูญเสียคุณไปอ่ะมันทำให้เขาเจ็บ เนี่ยนะดู สิบดาบบวกสิบดาบเป็นยี่สิบดาบใช่ป่ะแล้วบวกอีกสามดาบเป็นยี่สิบสามดาบบวกอีกแปดดาบ คือแบบทั้งเจ็บทั้ง move on จากคุณไม่ได้อะ แล้วก็ บาร์บี้มองว่าเขาไม่ expect หมายถึงเขาไม่ได้คิดไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าการที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตหรือว่าการที่ได้ขาดคุณไปอ่ะ มันจะเสียใจขนาดเนี้ย นึกถึงเพลงอะไรรู้ปะ ที่มันร้องว่าช่วยชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตายหัวใจมันทนไม่ไหว มันคอยแต่มองร้องหาว่าเธออยู่ไหนและเป็นอย่างไร เพลงของพี่ปั๊บโปเตโต้คือเพลงนี้โคตรนาน ชื่อเพลงอะไรวะ แป๊บนึง ชื่อเพลงว่าอะไรวะ ช่วยชีวิตฉันที่ขาดเธอแป๊บนึงขอ ช่วงชีวิตแป๊บนึง ช่วงชีวิตที่ ชีวิตที่ขาดเธอของปาโปเตโต เพลงนานมาก นานมากๆเออ เขายังโหยหาคุณอยู่เลยอะ ถึงแม้คุณกับเขาอาจจะแบบ เอา โคตรตรงเลยอยู่ดีๆก็เปิดเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เฮ้ยโคตรตรงเลยตรงมาก จะโดนลิขสิทธิ์ไปนะเมื่อกี้ ขึ้นมาประโยคแรกคือใช่เลยลองไปฟังดู จริง จะตายให้ได้แบบขาดคุณไปแล้วคือแบบจะตายใจจะขาด มาขาดคุณ เดี๋ยวบีจะตั้งคลิปว่าชื่อนี้นะใจจะขาดใจจะใจจะขาดตายนะเมื่อขาดคุณไป เขาเพิ่งรู้ว่าเขาได้สูญเสียสิ่งที่มีค่า เพราะว่าจริงๆตัวโคตรของเขาเนี่ยบี้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้แบบ ก่อนที่เขามาเจอคุณนะเขาไม่ได้มีความแบบจริงจังนะกับความรักเลยแบบเหมือนแบบ เหมือนคนที่แบบ ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเว้ย อืมแล้วก็แบบ เคยชินเหมือนมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวสูงอะ The Fool มันคือความไม่จริงจังใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบ จริงๆเขาไม่ได้แบบอยากมีคอมมิตเมนต์อะ หมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่าอยากที่จะลงเอยกับใครอะไรจริงจังหรอกอะไรเงี้ย มีแฟนก็เหมือนมีไปงั้นแหละอะไรเงี้ย เออ ไม่ได้แบบดูดูสันดานตัวเองดูนิสัยตัวเองไม่ได้อะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลยกับในเรื่องของความรักคือเหมือนเหมือนถึงว่าแบบก็มีได้อยากมีอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้คิดที่จะแบบ เห็นคุณค่าของมันอะไรเงี้ย จนกระทั่งเขามาเจอคุณ ซึ่งบาร์บี้ก็รู้สึกว่าเขาเหมือนแบบเหมือนเป็นคนที่ไม่ไม่รู้ความต้องการของตัวเองอะว่าจริงๆอะตัวเองชอบอะไร หรือรู้สึกอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ เป็นคนที่ทำอะไรเมื่อก่อนอะทำตามอำเภอใจเลยแบบอยากจะทำแล้วก็ทำอยากจะโทรหาก็โทรอยากจะอยากจะแบบไม่สนใจก็ไม่สนใจละเลยอะไรเงี้ย อยากจะไปกับคนนั้นทีอยากจะไปกับคนนี้ที่อยากจะทำอะไรก็แบบ แล้วแต่เลยอะไรเงี้ย จนกระทั่งแบบ เมื่อเขาไม่มีคุณอะเขาถือว่าแบบ ทำไมมันเจ็บจังเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาพยายามที่จะแบบ เอาคุณออกจากหัวหรือพยายามที่จะแบบไม่ไม่นึกถึงเรื่องของคุณอะแต่แบบ มันนึกถึงตลอดถึงแม้ว่าเขาในในความรู้สึกว่ารู้สึกว่าเขาไม่ได้แสดงออกอะไรเลยให้คุณ รู้สึกหรือสัมผัสได้ว่าว่าคุณยังคงแบบมีคุณค่าในจิตใจของเขาเขาไม่ได้ไม่ได้แสดงออกตรงจุดนั้น แต่ถึงยังไงถึงเขาไม่ได้แสดงออกแต่ว่าบาร์บี้ก็สัมผัสได้ว่า เขารู้สึก รู้สึกกับคุณ มากๆแล้วคือเจ็บเลยอะ ยี่สิบดาบคือเจ็บมากมากๆคือไพ่เนี่ยบาร์บี้ใช้สองสำรับเนาะ ใช้ไพ่ปลุกเสกด้วยแล้วก็ไพ่นี้ ในการจับ ก็คือขึ้นมาทั้งสองสำรับเลย ชัดเจนมากๆเดี๋ยวดู pendulum ไหมล่ะ pendulum จะ เหวี่ยง ถามเลยว่าเขาเจ็บไหม ใครที่อยากได้ pendulum นะคะ pre-order กับบี้ได้ มาสิ้นเดือนนะ เดี๋ยวจะมีให้เลือกนะคะว่าอยากได้สีไหน สำหรับคนที่ อยาก ทำนายดวงด้วยตัวเองเดี๋ยวบาบี้สอนวิธีการใช้นะคะ เขาจะเป็นลูกดิ่งแบบนี้นะอันนี้เป็นน้อง angel ของบาบี้เองบาบี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ pendulum ที่บาบี้ปล่อยให้นะคะ อาจจะไม่ได้เป็นลักษณะนี้เพราะลักษณะนี้บาบี้ได้มาจากอาจารย์ของบี้นะ คือ น้องจะมีประโยชน์ในเรื่องของ การเหวี่ยง เดี๋ยวบี้จะออเดอร์ pre-order ทุกทุกทุกเดือนละกันเดือนนี้ใครที่อยากจองนะคะ ก็จองมาเลย นะเดี๋ยวจะสั่งมาสิ้นเดือน แบบนี้ ก็คือ ใครที่จับจองน้องอ่ะก็คือแบบ ห้ามให้ใครจับเลยนะเป็นของบี้เองแล้วก็ตั้งจิตบี้ตั้งจิตเอง จะใช้ ในการทำนาย โดยส่วนตัวว่าบี้แม่นมากนะคะน้องน้องน้องแองเจิลแม่นมากให้ในการทำนาย yes or no แบบใช่หรือไม่ใช่อย่างเงี้ย เมื่อกี้ที่บาร์บี้ดูไพ่ยิปซีใช่ไหม บาร์บี้ทำนายว่า เขาเจ็บปวดใช่ป่ะมันมีทั้งหมดยี่สิบดาบแล้วบาร์บี้บาร์บี้จะแขว่ง pendulum ว่าเขาเจ็บปวดจริงๆไหมบาร์บี้จะตั้งจิตเองนะคะ pendulum สำหรับส่วนตัวบี้อ่ะบี้จะไม่ให้คนอื่นตั้งจิตเหมือนไพ่ไพ่ยิปซีนะคนอื่น เขาอาจจะให้ดูแบบว่าเหมือนเหมือนให้ลูกดวงจับไพ่ใช่ไหมบี้พูดเลยว่าบี้ไม่เคยให้ใครจับแตะแตะไพ่ของบี้เลย เหมือน pendulum เหมือนกันบี้ไม่เคยให้คนอื่นตั้งจิตเลยตั้งจิตเองคนเดียว นะคะโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่า เขาเป็นของเราเราก็ตั้งจิตของเราเองนะคะถามให้เองนะ ใครที่อยากได้นะคะอยากอยากเอาไว้ทำนายดวงของตัวเองเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นคำถามว่าแบบ เขาคิดถึงเราไหมอะไรแบบเนี้ยเหมือนอันเนี้ยเขาเจ็บเขาเสียใจบ้างไหมเรื่องของเราอะไรเงี้ยเราก็ตั้งจิตได้เลยเหมือนแบบเหมือนดูดวงให้ตัวเองได้เลยอย่างเงี้ยถ้าใครสนใจนะคะก็สั่งมากับบาร์บี้ได้ในไลน์นะคะเดี๋ยวบาร์บี้จะเอามา ประมาณสิ้นเดือนเนาะ บาร์บี้จะไม่ไม่สต็อกของนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวจะเอามาให้ เดี๋ยวจะสอนสอนวิธีการใช้ด้วยนะคะ ขอตั้งจิตแป๊บนึงนะ <laughs> ใครที่แบบว่ารู้สึกว่ามันนานเกินก็ skip ไปได้นะ เพราะว่าเพราะว่าบาร์บี้อะ ไม่ได้แขว่งจริงๆนะ อันนี้คือสาบานให้แตกคือถ้าถ้าใครแบบลองได้ใช้จริงๆอะ เราก็จะรู้ว่าเออเราไม่ได้แขว่งแต่เราเมื่อย <laughs> นะคะ อาจจะต้องใช้สมาธินิดนึง อ่ะ เดี๋ยวไปตั้งจิตนะ ว่า เขาเจ็บจริงๆไหมไอ้ยี่สิบดาบอะเขาเขาเจ็บปะเรื่องของเราการที่แบบการที่เขาได้สูญเสียเราไปอะเขาเจ็บไหม ถ้าเกิดเขาเจ็บนะคะ ก็ให้แขว่งซ้ายขวา แต่ถ้าเขาไม่ให้หมุน ก่อนเมื่อย โอเคนะ ถ้าเขาเจ็บให้แขว่งซ้ายขวา ถ้าเขาไม่ให้หมุนนะ เดี๋ยวว่าบี้ตั้งจิตขอใช้สมาธิแป๊บนึง ใครที่อยากอุ้ย ใครที่อยากได้น้องนะคะ ก็ ก็ add ไลน์มานะ add ไลน์มา อาจจะต้อง pre-order แบบบี้จะปิดรับรอบเดือนต่อเดือนนะคะ อ่ะ ขอพลังงานไพ่หน่อย เออ ขอน้องเอ็นเจิลค่ะ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อน้อง เขาเจ็บปวดไหมคะ เออกอง กองนี้นะ เขาเจ็บปวดจริงๆไหม ที่ ที่ ที่ได้สูญเสียเราไป ถ้าเกิดเขาเจ็บปวด ขยับซ้ายขวา ถ้าเขาไม่หมุนค่ะ เขาเจ็บปวดไหมคะ ที่สูญ เมื่อย เขาเจ็บปวดไหมคะ ที่สูญเสียเราไป ถ้าเจ็บปวดขยับซ้ายขวา ถ้าเกิดว่าไม่หมุนค่ะ ขอเวลาบี้หน่อยนะทุกคน เจ็บปวดไหมคะ ถ้าเจ็บปวดซ้ายขวา ถ้าไม่หมุน เหมือนจะหมุนเลยอะ แต่ว่าไม่ใช่ เขาเจ็บปวดไหมคะ ถ้าเจ็บปวดซ้ายขวา ถ้าไม่หมุน น้องแขว่งน้อยมาก ขอให้ชัดเจนกว่านี้ได้ไหมอะ หมุนหรือซ้ายขวา เลือกมาสักอันดิ เหมือนแบบหมุนหมุนซ้ายขวา หมุนเหมือนจะหมุนเลยเห็นปะ เขาไม่เจ็บปวดหรอ เขาเจ็บปวดไหมกองนี้ งั้นหยุด งั้นเปลี่ยนใหม่ มันบี้ไม่บี้ไม่มั่นใจว่าหมุนกับซ้ายขวามันมันคล้ายกันไหม ขอเป็นอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเขาเจ็บปวดขอให้ขยับหน้าหลัง ถ้าเขาไม่เจ็บปวดซ้ายขวาค่ะ ถ้าเขาเจ็บปวดหน้าหลัง ถ้าไม่เจ็บปวดซ้ายขวา ขอแรงกว่านี้ได้ไหม เห็นปะ แต่น้องขยับเบามากเลยอะคลิปนี้ หน้าหลังนะ เห็นไหม พอแล้วหยุด บี้ไม่ไหวแล้วบี้เมื่อยแขน <laughs> อ๋อ ฉันเมื่อย น้องขยับน้อยมาก คือบี้ไม่สามารถ control ได้ บางบางคลิปน้องก็ขยับเยอะ น้องขยับน้อย ใครที่อยากมี แบบเอาไว้ใช้แบบในในการตัดสินใจอย่างเงี้ย บางบางคนแบบมาดู คือการที่มาดูส่วนตัวมันก็อาจจะแบบว่าละเอียดใช่ไหม เวลาบี้อ่านไพ่มันก็จะละเอียด แต่ว่า ถ้าใครแบบว่าเหมือนแบบจะตายแล้วจะตายให้ได้แล้ว แบบว่าอยากตัดสินใจตอนนั้นเลย คือเหมือนประมาณว่า เออจะไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคำถามที่ yes or no อย่างเงี้ยเขาคิดถึงเราไหมเขารักเราไหมเออ เขา จะโทรมาไหมหรือว่าโทรหาเขาดีไหมอะไรที่มันฉุกเฉินฉุกเฉินจริงแบบรอคิวไม่ได้อะไรเงี้ยก็มีน้องมีมีเพนดูลัมไว้ก็ดีนะคะไม่ต้องแบบรู้ความหมาย meaning ของมันก็สามารถที่จะทำนายได้เนาะอืมประมาณนี้ มา ก็คือเขาเขาเจ็บปวดแหละแต่ว่าเมื่อยมือมาก เดี๋ยวเออมาดูกันว่าแล้วเขาจะจะ take action หรือเขาจะทำอะไรไหม เออบาร์บี้ว่ามันเป็นเรื่องของ คนสองคนน่ะ บี้ว่ามันเป็นมันเป็นเหมือนแบบว่ามีโอกาสเหมือนกันนะว่าเนี่ยขึ้นไพ่สองถ้วยแสดงว่าว่าคนที่คุณถามถึงไม่ได้โสด คือเหมือนเขาอยู่ในสภาวะที่ทำอะไรไม่ได้อะเจ็ดดาบ น่าจะเหมือนแบบหนีเมียมาไม่ได้อะไรแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยไพ่ High Priestess คือ คือต่อให้เขาพยายามเขาเขาคิดกับตัวเองนะตอนนี้เขาลังเลสับสนมากเลยอะ ว่าว่าสิ่งที่เขาแบบเหมือนคนที่เขาอยู่ด้วยหรืออะไรแบบสิ่งที่เขาตัดสินใจเลือกเนี่ยเขาตัดสินใจเลือกถูกไหมเพราะว่าตัวเขาเองโดยส่วนตัวแล้วมามี่รู้สึกว่าเขารู้สึกว่า เขามีความรู้สึกว่า เขาอะ เหมือนมีใจให้กับคุณแต่ทีนี้ เขาไม่แน่ใจว่า ว่าถ้าเขาเลือกคุณอะมัน มันยังไงความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ ไม่ชัดเจนหรือมันเป็นไปไม่ได้อย่างเปิดเผยอะเขาเองก็พยายามนะเท่าที่บาร์บี้เห็นว่าเหมือนพยายามเปิดใจพยายามคุยกับคนอื่นดูว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะแบบดีขึ้นก็ได้แต่ว่า คือพี่รู้สึกว่าเขาก็ยังคงเจ็บปวดอะดูดิไม่งั้นไพ่ดาบมันไม่ขึ้นมาอีกอะใช่ป่ะเมื่อกี้บาร์บี้ไม่ได้ใช้สำรับนี้เลยนะบาร์บี้ใช้สำรับนี้กับสำรับนี้ ขึ้นเนี่ยสำรับจะถ้าเกิดใครย้อนดูอะย้อนดูได้เลยว่าเนี่ยคนละสำรับนะเว้ยคือตอนเนี้ยไพ่ขึ้นมาเป็นสามสิบดาบแล้วแล้วก็บาร์บี้ค่อนข้างมั่นใจในในการสับไพ่ของบาร์บี้มากเวลาที่ไพ่ไหนมันขึ้นมาย้ำๆนั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาเป็นมันเป็นจริงๆก็คือแบบตอนแรกอะบาร์บี้ใช้สองสำรับเนี้ยสลับแล้วมันก็ขึ้นไพ่สิบดาบสองใบแล้วก็ใช้สำรับนี้สลับอีกทีนึงนะคะก็ขึ้นไพ่สิบดาบอีกนั่นหมายความว่าเขาเจ็บ เขาเจ็บเรื่องของคุณแล้วก็ยังเจ็บอยู่ เขาคิดถึงคุณเขาเจ็บที่เขาคิดถึงคุณ นึกถึงเพลงที่แบบเจ็บที่ยังรู้สึกของนนท์ของธนนท์นนทนนท์นะคะ ชื่อเพลงว่าเจ็บที่ยังรู้สึก ลองไปฟังดู อืมใช่ คือเหมือนแบบเขาเขายังเจ็บอยู่เลย ถามว่าเขาจะเอายังไงต่อ มี่ว่าเขาไม่ take action จบจบแค่นี้เลยนะ คลิปนี้ไม่ยืดเยื้ออะไร คือ คือเขารู้สึกเจ็บเสียใจที่ที่แบบไม่มีคุณ แล้วเขาเหมือนแบบ ถามว่าเขาจะทำยังไงต่อใช่ไหม เขาจะเลือกที่จะทรมานตัวเองอะแต่เขาไม่เลือกที่จะแบบทักคุณมาหรือว่าสานความสัมพันธ์กับคุณ เดี๋ยวบามี่ขอถามไพ่เนาะว่าทำไมเขาถึงแบบ ไม่เลือกที่จะแบบทักคุณมา เพราะว่าเท่าที่บี้มองบี้อาจจะรู้สึกว่าแบบเขาไม่ได้โสดหรือเปล่า เขาก็เลยเลือกที่จะแบบเหมือนทรมานตัวเองจะดีกว่าอะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้แบบโสดอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือแบบมันไม่ถูกต้องเนาะ เป็นคนเก่าเนี่ยเห็นไหม เขามีความอยากจะอยากจะอยากจะมาคบกับคุณนะ เหมือนอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่ตอนนี้เหมือนแบบมันมีอุปสรรคอะค่ะ คือมันมันน่าจะเป็นอุปสรรคก็คือแบบบางคนอาจจะไม่โสด หรืออุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างที่เขาต้องฝ่าฟันหรือไปเคลียร์ บี้ว่าเขาเหมือนแบบต้องไปเคลียร์ตัวเขาเองอะให้มันแบบสว่างก่อน ให้มันเคลียร์ก่อนอะไรเงี้ย ก่อนที่เขาจะถึงแบบสามารถที่จะมาหาเราได้ สามารถที่จะมา commitment กับเราได้เนี่ย มันเป็นเรื่องของครอบครัวแน่เลยนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการที่แบบมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ คือต้องไปทำตัวเองให้โสดก่อนอะถึงจะมามอบความรักให้กับคุณได้ แล้วก็บาร์บี้รู้สึกว่าเขาคิดว่าคุณคือคู่อะเนี่ย คือแบบ เพราะว่าเพราะเขาเหมือนแบบเอาคุณออกจากใจไม่ได้ คือเขารู้สึกว่าคุณ ไม่รู้อะถ้าถ้าเกิดว่าว่าคนที่คุณถามถึงเขามีครอบครัวอยู่แล้ว คือบี้รู้สึกว่าเหมือนเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกกับคนที่เขาอยู่ปัจจุบันอะมากเท่าคุณ เหมือนแบบคุณอาจจะทำให้เขาแบบรู้สึกเหมือนสิบสี่ครั้งอะเออ ความรักที่มันแบบตื่นเต้น ความรักที่มันรู้สึกแบบมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง มีชีวิตชีวามากมากอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย บางครั้งความรักที่มันอยู่ด้วยกันแบบนานๆ อยู่ด้วยกันทุกวันอะไรแบบมันอาจจะหมดหมดในเรื่องของความแบบมีชีวิตชีวาไป แต่ว่าพอเขาไม่ได้มาเจอคุณเขาทำคือคุณทำให้เขารู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวามากขึ้น ความรักครั้งนี้มันมันมีแบบมีความกระชุ่มกระชวยมากขึ้นอะไรเงี้ย คือมี่ว่าเอาสรุปเลยนะคลิปนี้คือเขาเจ็บเจ็บเรื่องของคุณมากๆ คือยังเจ็บอยู่ แล้วก็ถามว่าเขาจะทำไงต่อไป เขาก็ยังไม่ทำอะไร ก็ตัดสินใจที่จะอยู่ในความเจ็บแบบนั้นไปก่อน แล้วก็ถ้าเขาเคลียร์ตัวเองได้ เขาเคลียร์อุปสรรคที่ขัดขวางอะไรต่างๆได้เนี่ย เขาอาจจะมีมีเกณฑ์ที่จะกลับมาหาคุณนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกเหมือนเขาได้ไปค้นหัวใจตัวเองว่าเออเขาก็ไม่เคยลืมคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เหมือนบี้ว่ามันเหมือนแบบทางไม่สะดวกอะนะคะ ให้ Romance Angel give your relationship a chance เห็นไหม มีเกณฑ์มีโอกาสที่แบบจะได้ give your relationship a chance หมายถึง ได้ได้แบบกลับมากลับมาให้โอกาสกันอะไรเงี้ย retreat นะ อาจจะต้องห่างๆกันไปก่อน soulmate อืมฉันบอกแล้วว่าเธอคือคู่กัน ก็ไม่เชื่อฉัน you deserve love เห็นไหม pay attention with the red flag น่าจะต่างฝ่ายต่างคิดว่าว่าเป็นคู่กันนะคะ คุณก็คิดว่าเขาคือคู่ เขาก็คิด เขาเองก็คิดว่าคุณคือคู่เขาเหมือนกันนะคะ อ่ะ ให้ ราศี มีราศีอะไรบ้างคะ ราศีกุม ราศีพิจิก ราศีกัน แล้วก็ราศีตุลนะคะ ไพ่ข้อความนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา ฉันเป็นของเธอเสมอ ฉันเป็นของของเธอ ถูกสร้างเอาไว้เพื่อเธอ นี่มันละครเวทีหรือเปล่า จะโกรธกันอีกนานไหมง้อเหนื่อยแล้วนะคะ ความอบอุ่นที่ฉันได้จากแววตาที่ห่วงใยของเธอ สิ่งที่เธอพูดมันทำร้ายจิตใจ แล้วก็ความรักของเราอยู่ตรงนี้ เออ ความรักของเราอยู่ตรงนี้ในหัวใจนะคะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากให้คลิปนี้เป็นของเรานะ ก็อธิษฐานกับอาจารย์มาว่า ขอให้เขา เอ่อกลับมาเป็นคู่แท้ของเราด้วยเถิดนะคะ ถ้าอธิษฐานก็ขอให้กองนี้เป็นของคุณเนอะ เพราะว่านี่คือการ general reading คุณต้องอธิษฐานด้านล่าง ส่งจิตอธิษฐานตอนที่คุณดูอยู่ปัจจุบัน อธิษฐานเพื่อที่ทำให้พลังงานมันดึงดูดคลิปนี้ให้เป็นของคุณนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันนะคะ ใครอยากเรียนคอร์สไหน อยากซื้อของหรืออยากดูส่วนตัวอยากอะไรเงี้ยก็แอดไลน์มานะคะ บ๊ายบายค่ะ